ละครชีวิตรักเรื่อง นางร้ายแสนรักตอนที่สาม เรื่องที่รณชิตไปบ้านของเอมมี่ขอโทษเธอและบอกกับเธอว่าเขาไม่ได้รักเธอสักนิด เรื่องนี้ก็ล่วงรู้ถึงหูคุณหญิงพวงแขได้อย่างไม่ยากนัก เพราะเอมมี่ก็ได้โทรมาฟ้องเป็นที่เรียบร้อยทำให้คุณหญิงพวงแขโกรธมาก ให้ไปขอโทษปรับความเข้าใจกับหนูเอมมี่ ดันไปบอกว่าไม่ได้ชอบเขาซะงั้น มารออยู่ที่ห้องนอนนี่ละจะได้หนีเราไปไหนไม่ได้ มาแล้วเหรอพ่อตัวดี คุณเอมมี่คงโทรมาฟ้องแล้วสินะครับ แม่บอกให้ไปขอโทษเขา ปรับความเข้าใจกัน ไม่ได้บอกให้ไปบอกว่าไม่ได้ชอบเขา ก็ผมไม่ได้ชอบเอมี่จริงๆนี่นาผิดตรงไหน ผมไม่อยากให้เธอต้องมาหวังอะไรลมๆแล้งๆ ผมไม่เคยสนใจเธอเลย อย่าบอกนะว่ารอคอยอีนางแฟนเก่าให้กลับคืนมา แม่ไม่มีทางยอมรับมันหรอกนะ หรือว่าลูกสนใจแม่เลขานั่น ผมจะสนใจใครก็ย่อมได้แต่ไม่ใช่เอมี่ หนูเอมี่เหมาะสมกับลูกที่สุดแล้วนะรณชิต เชื่อแม่สิ ใหญ่ตะวันเลขาของลูกก็ต้อยต่ำเกินไป หรืออีนางแฟนเก่าที่สวมเขาให้ลูก ก็ไม่มีดีอะไรสักอย่าง แม่อย่าพูดถึงพวกเธออย่างนั้นเลยครับ ถ้าแม่หวังดีกับผมจริงๆ แม่คงจะไม่ยัดเยียดผมให้กับคนที่ผมไม่รัก เข้าใจผมบ้างเถอะครับ ฉันไม่มีวันเข้าใจ ทำไมชีวิตเราถึงวุ่นวายแบบนี้นะ ทำงานก็เหนื่อยพอแล้วรณชิตรู้สึกไม่ค่อยพอใจที่แม่ของเขาพูดถึงตะวันในทางที่เลวร้ายเช่นนั้น เธอเป็นเลขาที่ดีมาโดยตลอด และช่วยทำให้เขานั้นทำงานได้ราบรื่นเสมอมา ว่าแต่ป่านนี้เกษราจะเป็นยังไงบ้างนะ ตั้งแต่เธอแต่งงานไปเราก็ไม่ได้ยินข่าวคราวของเธอเลย คงจะสบายดีนั่นละนี่คุณเข้ามาในห้องผมได้ยังไงเนี่ย อย่าเสียงดังไปสิคะ เดี๋ยวคุณแม่ของคุณก็ได้ยินหรอกจำฉันไม่ได้หรอ อะไรกันผ่านไปแค่ไม่กี่ปี คุณก็ลืมคนที่คุณรักได้ลงคอ ภายนอกฉันอาจจะไม่เหมือนเดิม แต่ภายในใจของฉันยังคิดถึงคุณอยู่เสมอนะรณชิต ฉันทนอยู่กับคุณทวัฒน์เพื่อนของคุณไม่ไหวแล้ว เราสองคนกลับมารักกันเหมือนเดิมเถอะนะ เดี๋ยวก่อนนะเกษรา พอมาถึงคุณก็พูดไม่หยุดเลย คุณไม่ควรเข้ามาในห้องผมแบบนี้นะ ไม่เห็นจะเป็นไรนี่คะ แต่ว่าคุณแต่งงานไปแล้วไม่ควรจะมาอยู่ในห้องกับผม ช่างเถอะนะแต่แบบนี้ไม่ดีนะ ไม่เห็นต้องสนใจอะไรนี่นา คนนี้ยังดื้อเหมือนเดิม คุณก็น่ารักเหมือนเดิมแหละรณชิต นะให้ฉันอยู่ที่นี่ด้วยนะ ถ้าคุณแม่เห็นคุณท่านต้องเอาผมตายแน่ ยิ่งตอนนี้ด้วยแล้ว ฉันยังไม่กลัวเลย ฉันอยากจะอยู่กับคุณที่นี่ เอาล่ะ งั้นคืนนี้คุณก็นอนในห้องผมก่อนก็แล้วกัน ส่วนผมจะไปนอนที่ห้องรับแขก พรุ่งนี้เราค่อยว่ากันใหม่นะ นี่คุณอย่าใจร้ายกับฉันนักเลยนะ เพื่อนของคุณน่ะ ดีไม่เท่าเครื่องของคุณหรอกจะบอกให้ ตอนนี้ฉันก็ไม่รักเขาแล้ว คุณพักผ่อนก่อนเถอะอย่าเพิ่งพูดอะไรมากเลยนะ ขอบคุณนะคะที่ให้ฉันอยู่ที่นี่ก่อน คนเคยรักกัน รณชิตจะหนีฉันไปไหนได้ แต่ตอนนี้ปัญหาของฉันก็คือแม่ของเขานั่นแหละ และอีกอย่างไม่รู้ว่าทวัฒจะตามหาฉันเจอเมื่อไหร่ ฉันจะอยู่กับรณชิตที่นี่เขาเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดสำหรับฉันเกษราเธอกำลังงอนกับทวัฒสามีของเธอซึ่งเคยเป็นเพื่อนของรณชิตตอนนี้ทวัฒกำลังล้มละลายและเธอก็มองเห็นเขาเป็นแค่เศษดินเท่านั้นหญิงสาวหวังจะกลับมาเกาะรณชิตเหมือนเดิมด้วยคิดว่าเขาคงต้องรักเธอแน่ๆทางด้านรณชิตเขารู้สึกสองจิตสองใจแม้จะรู้สึกแปลกๆที่เกษรากลับมาแต่อีกใจหนึ่งเขาก็ดีใจเป็นอย่างมากเขารู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นหน้าเธออีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้มีใจที่คิดอยากจะกลับไปคืนดีกับเธอเมื่อคุณหญิงพวงแขเห็นลูกชายมานอนที่ห้องรับแขกก็รู้สึกแปลกใจ เพราะตามปกติชายหนุ่มต้องนอนในห้องนอนของเขาอยู่แล้วนี่มันอะไรกันรณชิตทำไมมานอนตรงนี้เออนี่หนูเอมี่เธอบอกแล้วนะว่าไม่ถือโทษโกรธลูกหรอกแม่น่ะโทรไปเคลียร์กับเธอให้เรียบร้อยแล้วจากนี้ไปลูกต้องเอาใจเธอเยอะๆนะห้ามทำให้เธอโกรธอีกเอาอีกแล้วนะแม่พูดไม่เคยฟังเลยบอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะว่าทำไมถึงต้องมานอนตรงนี้ไม่มีอะไรหรอกนะแม่ผมก็แค่อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะอย่ามาแก้ตัวหน่อยเลยต้องมีอะไรอยู่ในห้องของลูกแน่ๆมีอะไรบอกมานะอย่าให้แม่ต้องไปเห็นกับตาลูกน่ะโกหกไม่เนียนหรอกวันนี้แม่ก็เข้าไปดูในห้องของผมแล้วนี่นาเห็นหรือเปล่าว่ามีอะไรไม่เอานะแม่ก็แค่อยากเปลี่ยนที่นอนนี่มันบ้านของเราไม่เห็นจะเป็นไรเลยผมว่าแม่ไปอาบน้ำแล้วก็นอนหลับเถอะนะผมเองก็จะนอนแล้วพรุ่งนี้ต้องไปทำงานแต่เช้ายิ่งพูดแบบนี้ยิ่งมีพิรุธแม่จะเข้าไปดูในห้องของลูกให้เห็นกับตาไม่อย่างนั้นก็ไม่สบายใจไม่เอานะแม่อย่าทำแบบนี้เลยรีบตามไปดีกว่าในที่สุดคุณหญิงพวงแขก็ได้เห็นสิ่งที่ลูกชายปกปิดเอาไว้ในห้องของเขาพวงแขเห็นเกษรานอนอยู่บนเตียงของลูกชายเธอแทบไม่อยากจะเชื่อสายตาว่าผู้หญิงที่เธอเกลียดนักเกลียดหนาบัดนี้ได้กลับมาอีกแล้วและแน่นอนเธอไม่มีวันยอมรณชิตฉันหิวจังเลยอ่ะฉันไม่เข้าใจเลยว่าเธอมาอยู่ในห้องนี้ได้ยังไง นี่มันห้องนอนลูกชายของฉัน ก็เรื่องง่ายๆทำไมคุณแม่ถึงไม่เข้าใจล่ะคะ หนูกลับมาแล้วเราสองคนยังรักกันอยู่คุณแม่อย่าขัดขวางเลยนะเธอนี่มันเป็นผู้หญิงหน้าด้านจริงๆใครที่ไหนจะรักเธอลงทำไมคุณแม่ต้องพูดรุนแรงกับหนูด้วยคะไม่เอาหน้าคุณแม่เกษราก็แค่มาเยี่ยมผมเท่านั้นไม่มีอะไรหรอกอย่างน้อยเมื่อก่อนเธอก็เคยเป็นแฟนผมนะครับพูดจากับเธอให้ดีๆหน่อยนี่ลูกปกป้องมันอย่างนั้นเหรอรณชิตมันทิ้งลูกไปนะแล้วนี่สามีหล่อนไปไหนทำไมปล่อยให้มาอยู่กับผู้ชายคนอื่นหนูเลิกกับเขาไปแล้วค่ะแล้วจากนี้ไปหนูก็จะมาอยู่กับรณชิตหน้าด้านจริงๆคุณดูสิคะแม่ของคุณพูดจาหยาบคายกับฉันฉันบอกแล้วไงว่าเลิกกับคุณทวัฒน์แล้วตอนนี้เขาล้มละลายเขาไม่มีปัญญาเลี้ยงฉันอีกต่อไป ฉันไม่อยากต้องทนลำบากอีกแล้ว ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าคุณน่ะรักฉันที่สุด ฉันขอโทษนะรณชิต เอาละคุณนอนต่อเถอะ เดี๋ยวผมจะลงไปนอนที่ห้องรับแขก พรุ่งนี้ผมต้องไปทำงานแต่เช้า ผมจะไปหาบ้านเช่าสวยๆให้คุณอยู่ก็แล้วกัน ไม่เอาฉันบอกแล้วว่าฉันจะอยู่ที่นี่ พรุ่งนี้ฉันจะไปทำงานด้วย เอาละถ้าอยากไปก็ตามใจคุณ ผมไปนอนก่อนละรณชิตเขาต้องยังรักฉันอยู่แน่ๆ ไม่อย่างนั้นเขาคงไล่ตะเพิดฉันออกจากบ้านไปแล้ว ไม่ช่วยเหลือฉันแบบนี้หรอก ว่าแต่ยายแก่นั่นต่อว่าฉันแรงน่าดู เกษรารู้สึกว่า ตอนนี้เธอเองมีชัยไปกว่าครึ่ง แต่ก็ยังรู้สึกกังวลเรื่องของทวัชสามีของเธอ เธอเกรงว่าสักวันหนึ่งเขาจะต้องตามหาเธอจนเจอ รุ่งเช้าของวันใหม่ เกษราก็ตามรณชิตมาอยู่ที่ทำงานของเขา เธอทำตัวเหมือนเป็นเจ้าเข้าเจ้าของชายหนุ่ม แล้วทำราวกับว่าเธอเป็นภรรยาของท่านประธานบริษัท ทั้งที่รณชิตยังไม่ได้เอ่ยอะไร คุณนั่งรอผมเงียบๆนะ ขอทำงานก่อน แหม คุณพูดเหมือนฉันเป็นเด็กเลยนะ นึกแล้วน่าเจ็บใจจริงๆ ที่ฉันเลือกคนผิด ฉันไม่น่าแต่งงานไปกับทวัฒน์เลย ทั้งที่คุณน่ะรักฉัน ไม่เอาน่า อย่าพูดเรื่องเดิมๆเลยนะ ว่าแต่คุณเลิกกับทวัฒน์แล้วจริงๆอย่างนั้นหรอ แน่นอนสิคะ ผู้ชายที่ไม่มีอนาคตแบบนั้นฉันไม่คบหรอก เขาแย่ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย อย่าพูดถึงเขาเลยค่ะ พูดแล้วเสียอารมณ์ ท่านประธานมีแขกอย่างนั้นเหรอคะ แต่ฉันขอคุยเรื่องงานสักครู่ได้ไหม ได้สิ คุณมีเรื่องอะไรก็พูดมาได้เลย แต่ผมขอแนะนำก่อนนะ ผู้หญิงคนนี้ชื่อเกษรา เธอเคยเป็นแฟนเก่าของผมน่ะ ยังไงก็ฝากคุณตะวันดูแลเธอให้ดีด้วย เหมือนกับที่ดูแลผม เพราะยังไงเธอก็เป็นแขกของผมคนหนึ่ง พนักงานคนนี้ทำไมต้องมานั่งใกล้คุณด้วยคะ นั่งห่างๆไม่ได้หรือยังไง ดิฉันชื่อตะวัน เป็นเลขาของท่านประธานค่ะ ในทุกๆเช้าเราจะต้องคุยงานกันอยู่แล้ว เกษราเห็นรณชิตให้ความสำคัญกับเธอ จึงคิดไปเองว่าตอนนี้รณชิตยังมีใจให้กับเธออยู่มากมาย ทั้งที่ชายหนุ่มก็กำลังรู้สึกสับสน เลยไม่กล้าตัดสินใจให้เด็ดขาด บรรยากาศแถวนี้ดีจังเลย เอ๊ะ นั่นยายเลขาของรณชิตนี่นา คุณเกษราอยากได้อะไรก็บอกฉันนะคะ ฉันจะจัดหาให้ค่ะ เธอนี่อยู่เป็นจริงๆเลยนะ ฉันจะบอกอะไรให้ ฉันเป็นแฟนเก่าของรณชิตก็จริง แต่ว่าเขายังรักฉันอยู่ และตอนนี้ฉันกำลังจะกลับมา เอมมี่ที่มาหารณชิตพอดี ก็ได้ยินเรื่องราวทุกอย่างเข้าโดยบังเอิญ เธอรู้สึกตกใจและเจ็บใจ ไม่เคยคิดเลยว่ารณชิตจะมีแฟนเก่ากลับมาหาอย่างนี้ ตอนนี้เอมมี่กำลังหลงไหลรณชิตอยู่ เธอไม่มีทางยอมให้เขาต้องตกเป็นของคนอื่นอย่างแน่นอน เอมี่อาศัยช่วงเวลาที่ปลอดคน เข้าไปหารณชิตในห้องทำงาน เธอต้องการคำตอบจากชายหนุ่ม ทั้งที่เธอก็ลืมไปว่ารณชิตไม่เคยมีใจให้กับเธอสักนิด พี่รณชิต ฉันขอพูดอะไรด้วยหน่อยสิ อ้าวเอมมี่มาได้ยังไงเนี่ย ตอนนี้พี่กำลังทำงานยุ่งๆอยู่เลย แฟนเก่าของพี่กลับมาหาอย่างนั้นเหรอคะ ใครบอกอีเรนเนี่ยอย่าทำให้มันเป็นปัญหาใหญ่หน่อยเลยนะ แบบนี้ใช่ไหมพี่ถึงไม่รักฉัน ไม่เอานะเอมี่อย่าหาเรื่องสิ ถ้าไม่มีอะไรสำคัญ พี่ขอตัวไปทำงานก่อนก็แล้วกัน คอยดูนะฉันจะฟ้องคุณป้า ฉันรักของฉันอยู่ดีๆ อยู่ๆแฟนเก่าของเขาก็กลับเข้ามา ฉันได้ยินนะ นี่คุณมาแอบชอบรณชิตของฉันเหรอ เสียใจด้วยนะ ตอนนี้เขาเป็นของฉันแล้ว เมื่อก่อนเราเคยรักกันมาก เลิกกันไปแล้วแล้วเธอจะกลับมาทำไมอีก คุณป้าต้องสนับสนุนฉันคนเดียวเท่านั้น ก็แล้วแต่เธอจะคิดสิ ผู้ชายเขาเป็นฝ่ายเลือก ไม่ใช่แม่ของเขา นี่ดูท่าพี่รณชิตคงไม่ได้ชอบเธอเลยสิ ถึงเดือดร้อนขนาดนี้น่ะ กลับไปซะไป ฉันจะบอกให้เอาบุญนะ เมื่อก่อนรณชิตเขารักฉันมาก นั่นมันเมื่อก่อนอย่า ฉันอยากจะรู้นักว่าตอนเนี้ยเขายังรักเธออยู่หรือเปล่า อย่าทำเป็นพูดดีหน่อยเลย ตอนนี้เกษราและเอมมี่ ใจของทั้งสองคนนั้นตรงกัน พวกเธอกำลังแย่งชิงรณชิต ต่างฝ่ายต่างก็คิดว่าตนเองนั้นอยู่เหนืออีกฝ่ายและต้องการเอาชนะกันและกัน เอมมี่ก็คิดว่ามีแม่ของรณชิตคอยหนุนหลัง ส่วนเกษราก็คิดว่ารณชิตยังรักเธออยู่มากมายไม่เคยเปลี่ยน